เบลล่าเวลา
เขาก็ยังไม่พูดเลย
เขาแต่กูเสือกไปรู้มาแล้วไงเธอ
ผู้ชายเพิ่งปลดล็อกไอจีเอง
เออเธออย่างเบลล่าไปนั่งที่เขาบอกว่ากฎของการนั่ง
อ่า
first class อ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วเราจะเจอคู่ใช่ไหมล่ะเขาบอกสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเก็บเงินในชีวิตอ่ะแล้วนั่ง
เออ เออ
first class ที่ได้เพราะปกติถ้าสมมติกูนั่ง
เออ
first class แล้วมันกฎแรงดึงดูดมันจะมีจริงๆเออ
เอากดแรงดึงดูดอ่า
ฉันเคยอ่านกฎแรงดึงดูดในการนั่ง
อืม
first class
อืม
ของฝรั่งคนหนึ่งปรากฏว่าเขาบอกเบลล่านั่งอยู่ แล้วอยู่ดีมีคนมานั่งข้างๆ
เอ้ย
อุ้ย
ก็คือผู้ชายคนนั้นและผู้ชายส่วนใหญ่อะไม่ได้ทำงานที่เมืองไทยเธอ
อุ้ย
เอาจริงเหรอมด
ไม่รู้จักเบลล่าคือใคร
เอาเหรอไม่รู้เป็นดารา
อืม
ไม่รู้ว่านั่นคือดาราแล้วก็นั่งไปแบบ
เฮ้ย
long flight อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อือ
อ๋อ
นั่งคุยกันเธอ
อ๋อ
ก็รู้จักกันอีดา
แหมตอนเลิกกับผัวทำไมฉันไม่นั่ง first class มัวแต่นั่ง low cost
ก็ถึงบอกว่ากฎแรงดึงดูดได้
ปิดรายการเถอะไปสุวรรณภูมิไปสุวรรณภูมิพี่มด
ซื้อตั๋วนะ
ไปสุวรรณภูมิ
ซื้อตั๋ว
กฎแรงแล้วแกคิดดูว่าแล้วมันมีอย่างนั้นจริงๆหรือว่ายิ่งกว่าละครที่มันหล่อ
อืม
รวย
อืม
แล้วแบบว่าไม่รู้จักว่าคนนี้ก็เป็นดารา
ผู้บริหารเจอดารา
มีมีคนไม่ดูทีวีจริงๆมี
แต่มีแต่มีแต่มี
อ๋อมีสิ
มี
อ่าฮะ
เออ
แต่แบบว่าบุพเพมันดังขนาดนั้นนะเธอ
คนเขาไม่ดูละครเขามีจริงๆ
แต่ ไม่เคยเปิดทีวีแสดงว่าคนที่แบบไม่เคยเปิดทีวีอะไรมีจริงๆ
เขาดูบางทีเขาเปิดเขาดูธุรกิจ business
มีมีเขาดูของเมืองนอก
ใช่เขาความสนใจเขาคนละแบบไง
ของเขา ใช่นักธุรกิจครับทีวีไทยก็ดูรายการเดียวรายการแฉ
อืม
นั่นแหละ